สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม KRITSOYA นะครับ ผมเนี่ยไม่ได้ซื้อหนังสือมานานมาก แต่รอบนี้ได้ไปงานหนังสือ ก็เลยไปซื้อมานะครับ มีทั้งของผมแล้วก็ของแฟนผมด้วยคนละค่ายเลยเอามาดูก่อนว่าของผมมีอะไรบ้างนะผมมีอันนี้ของแถมรักพิมพ์ ผมจะเลือกมาเป็นในส่วนของ ตัวไอแฟน100นะครับ ที่เป็นเหมือนอินสตาแกรม แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมจากปกพิเศษ ซึ่งผมซื้อผิด จริงๆผมนึกว่ามันเป็นปกธรรมดา ผมโดนราคาไป200กว่าบาทสำหรับ ไอเล่ม เรื่องนี้เล่ม16อ้าว เรื่องไหนวะ นี่ 2.5 มิตินี่เล่มนี้นึกว่ามันเป็นปกธรรมดานี่มันเป็นปกพิเศษ ผมก็เลยเสียเงินไป เยอะเลย ใช่ไหมขอดูก่อนไม่แน่ใจ ใช่มันเป็นเล่ม16ปกพิเศษราคา255บาท มันการหยิบผิดไม่คิดว่ามันเป็นปกพิเศษผมแยกไม่ออกไงอ่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างอย่าแบ่งเป็นเรื่องนะ ระหว่างนี้ผมจะให้แฟนแกะโปสการ์ดของ Wind Breaker ให้ทุกคนดูละ มันจะไม่ได้มาทุกเล่มนะเล่ม8เนี่ยไม่มี เล่ม9มีผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะเล่ม9 10ก็มี11มีแล้วนี่11เป็นอย่างนี้เท่มาก นี่คือตอนแรกแฟนผมเนี่ยมันแฟนผมอะไม่หยิบเล่ม11หยิบมาแค่2เล่ม แล้วคนขายบอกว่า เล่ม11เนี่ยโปสการ์ดเล่มสุดท้ายแล้วมันก็เลยมาทุกเล่มนะครับนี่เป็นต้นเหตุ ให้เสียตังค์นี่ เล่ม12ก็มีแต่13ไม่มีนะ13เนี่ยตอนที่ผมไปงานเหมือน วันที่ผมไปมันจะมี อาจารย์ผู้เขียนนะมาให้ลายเซ็นนะครับถ้าซื้อเล่มราคาเท่าไหร่ไม่รู้จะไม่ได้1,000 กว่าบาทอะของเล่ม13อะ จะได้ ลายเซ็นด้วยอ่ะเดี๋ยวผมเอาไป ส่งมอบให้เก็บก่อนให้แกะก่อนอ่ะเรามาดูอันนี้ก่อนละกัน ปึ๊บ โอเค เรื่องแรกมีเล่มเดียว ก็คือ นี่ครับหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพย์นี่ก็คือเล่ม13แล้ว นะครับถ้าใครตาม สปอยช่วงนี้ก็ รู้กันนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้เล่ม13มันถึงช่วงไหนผมไม่ได้ตามขนาดนั้นนะจำเล่ม12ไม่ได้แล้วด้วยซ้ำอ่ะอันนี้1เล่ม แล้วก็จะมี 2.5 มิติลิสะนะครับเป็นเรื่องที่ผมชอบมาก ผมก็เลยจัดมาทั้งหมด3เล่มมี14เล่ม14เป็นปกนี้นะครับมีพระเอก เล่ม15 ใครไม่รู้นะครับคอสเพย์ แล้วก็เล่ม16ที่เป็นปกพิเศษที่ผมพลาดผมก็ว่าไอ้ผมจะซื้อประมาณ1,100ทำไมมันถึง 1,200 กว่าบาท เพราะว่าหยิบเล่มนี้ผิดโดนราคาไปแต่ว่าได้เป็นของแถมนะนี่ แต่มันเนี่ยใช่ของแถมลิลิสะนะครับเป็นเดี๋ยวผมแกะให้ดูอย่าให้แฟนผมแกะออกมาให้ก่อน มาดูเรื่องอื่นก่อนแล้วกัน อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงนี้นะครับอนิเมะเพิ่งมากล่องรักวัยใสนะ ซึ่งคือผมรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่ตามวงการมังงะแป๊บเดียวเองอะไอเรื่องนี้ออกไวมากช่วงแรกอะ แม่งดองแบบโหผมโคตรหงุดหงิดอะแม่งออกช้าเกินอะไรเงี้ยคือตอนนี้ออกไวมากนี่เป็นปกเล่ม8นี่ เล่ม9อันนี้เล่ม10เล่ม10นี่ยืนกัน เต็ม หน้ากระดาษเลยใครไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเล่ม11เล่มล่าสุดนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมซื้อก็จะเป็น เกิดใหม่เป็นขุนนางขึ้นเป็นใหญ่ด้วย skill ประเมินใช่เรื่องนี้เป็นอนิเมะที่เพิ่งจบไปนะครับมัน น่าจะจบไปเมื่อ2ซีซั่นที่แล้ว พอผมไปดูงานเอ้ยมันมีมา2เล่มเลยเว้ยเราก็ซื้อมานะครับนี่เดี๋ยวต้องไปอ่านต่อ นี่ก็เป็นเล่ม6โอเครักพิมพ์หมดแค่นี้ ต่อไปเรามาดูของฟินิกซ์ ว่ามีอะไรบ้างอ๋อแล้วก็มีนี่ แมวส้มนะครับแฟนผมซื้อมา อุดหนุน เท่าไหร่19 บาทนะครับตัวนี้19 บาทโอเค มาดูต่อไปอันนี้จะเป็นส่วนของแฟนผมแล้วก็จะมี ผมชอบลายเส้นนะผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรสนุกหรือเปล่าแฟนผมก็ชอบเหมือนกันเนี่ยโดยเฉพาะผมชอบดีไซน์ตัวนี้มาก ก็คือโกคุราคุไก่ สุขาวดีสีเลือดนะครับ ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่าแต่นี่ดูการ์ดสวยมาก ผมรู้สึกว่าฟินิกซ์อะราคามัน แพงมากแล้วนะเดี๋ยวนี้ แพงแบบสุดๆนี่ก็ซื้อมา2เล่มมันออกมาแค่2นะครับ ต่อไปวินเบเกอร์แฟนผมแกะหมดแล้ว อันนี้ไม่มีเล่ม13เล่ม9นี่ครับเป็นลาย นี้ โปสการ์ดตอนซื้อมันจะคว่ำอยู่อย่างนี้นะไม่รู้ว่าเป็นลายอะไรผมไม่รู้ว่ามันเป็นระบบสุ่มด้วยหรือเปล่าว่าแต่ละเล่มอาจจะได้ไม่เหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะมันคว่ำไว้ แต่ถ้ามันเหมือนกันก็คือลายนี้เล่ม9ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหมในงานน่าจะยังมีอยู่นะครับบางเล่มก็หมดละ เขาอาจจะเติมสต็อกที่หลังอันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วก็มีเล่ม10นะครับนี่ เล่ม10นี่เป็นมวยเลยกางเกงแบบ ก็ไม่เชิงมวยเป็นแบบ เตะอยู่นะครับนี่ แล้วก็ เล่ม11ผมว่าเล่ม11เนี่ยสวยสุดละ เพราะว่ามัน texture ไม่เหมือนกันนะนี่ผมให้ดู texture เทียบกัน อันนี้คือ texture เล่ม10นี่เห็นปะเห็นอะไรไหม อันนี้มันเป็นกระดาษเหมือนกระดาษมันๆ เฉยๆแล้วอันนี้มันจะแบบว่า ฟึบฟับฟึบฟับเท่นะครับนี่ใบนี้ ข้างหลังก็ไม่เหมือนด้วยเป็นสีฟ้า อันนี้เหมือนลายหน้าปกแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเล่ม12ที่มี นี่นะครับ ก็เป็นลายสามสหายยืนรอรถเมล์อยู่นะครับ แล้วก็หน้าปกก็เป็นนี่สวยดีนะครับ ก็ ประมาณเท่านี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเนี่ยที่ผมหายไปช่วงเนี้ย คือรู้สึกว่าหนังสือ มันแพงขึ้นมากนะครับ คือเนี่ยเห็นกองนี้ไหม เนี่ยคือทั้งหมดนะที่ผมกับแฟนซื้อรวมกันมันประมาณ 2,500 ซึ่งมันได้แค่เนี้ยกับเทียบกับสมัยก่อนที่ผมถ่ายลงอ่ะผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนอ่ะรักพิมพ์ได้โคตรเยอะถ้าซื้อ 2,500 คือแบบ อิ่มแล้วนี่คือมันผมรู้สึกว่ามัน เหี่ยวมากเลย ก็เลยไม่ได้ซื้อเยอะครับมีอะไรอีกหลายเรื่องที่ผมแบบอยากได้ตอนไปเดินงานนะแต่ว่า ในวันที่ผมไปเดินงานอ่ะ คือตั้งแต่ผมไปงานหนังสือมาผมไม่เคยไปพร้อมกับวันที่มันมี Thailand Game Show เลยนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมไปพร้อมเพราะว่าหลายๆอย่างนะครับทำให้ต้องไปวันที่มันแบบ มีจัดแข่งจัดงานเกมด้วยอะไรเงี้ยคนแบบเยอะมากผมเดินได้แบบกระจึกกระจึกกระจึกกว่าจะได้ไปแต่ละบูธนะก็คือเดินได้ไม่เยอะ ก็เลยแบบ จิ้มเข้ารักพิมพ์แล้วก็เสียตังค์ให้มันจบจบที่รักพิมพ์ที่เดียวนะครับแล้วก็เดินนิดหน่อยก็กลับบ้านมา ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ลงมานานแล้วคลิปก็ ใครที่ยังติดตามก็ฝาก กด ติดตามกันต่อไปนะครับอาจจะลงคลิปมาหายหายบ้างแต่ถ้าอนาคตว่าซื้อผมแบบอู้ฟู่แล้วซื้อเยอะก็เดี๋ยวลงบ่อยๆตอนนี้มันซื้อนานๆทีจริงๆเนี่ยนี่คือ เกือบล่าสุดแล้วเดี๋ยวผมมีอีกคลิปนึงเร็วๆนี้นะครับหนังสือเดี๋ยวมันมาส่งเดี๋ยวผมจะทำ แต่ถ่ายอีกรอบนึงก็รอดูตอนนั้นแล้วกันตอนนี้ของมันจะไม่มานะครับอันนั้นผมซื้อไว้นานแล้วแต่ว่าคือฝากร้านไว้ตอนนี้มันเพิ่งครบก็ลองทายในเมนต์ก็ได้ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะครับว่าเรื่องที่ผมจะมาส่งเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่เพิ่งจบให้ใบให้ว่าเป็นนิยายนะครับ มีในเว็บตูนด้วยมีการ์ตูนในเว็บตูนก็ลองทายดูกันนะครับวันนี้ก็ไปแล้วอ๋อผมลืมนี่มีอันนี้ด้วยที่ผมได้ของแถมจากปกพิเศษนะถามว่ามันคุ้มไหม ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันคุ้มนะ กับราคาที่ผมต้องจ่ายเพราะว่าไอ้นี่ผมไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรเลยมีเต็มบ้านแล้วนะครับตอนช่วงที่มันเริ่มแถมอ่ะผมมีเต็มไปหมดเลยแผ่น ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันทุกคนบ๊ายบาย